เว้ย ไก่บ้าน
ไก่บ้านบ่
ข้อยซื้อ 200
บ้านเด้เขาเลี้ยง
โลหนึ่ง 140
ไก่บ้านสบาย
ก็คือกินหลายแท้
ไผ
เจ้า
เขากำลังกินอยู่นี่แหละ
<laughs> ซาลาเปาก็สองก้อนแล้วเด้ แซ่บเนาะ
ข้อยถือไปให้
น่าก็อยากกิน
จะคืองามเลยเสื้อตัวนี้ เด่นแฮงเลย อีหลีเลย
เฮ็ดเออโยกเลย คือสิแบบถืกมนต์สะกดแฮงเนาะ โอ้ เสื้อเออโยกยังว่างาม
คนงาม ไผยังบ่งาม
งาม ไผจะไปกินได้
มันบ่เกี่ยวกับเสื้อผ้าดอกเนาะ มันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อเนาะหน่อย
แม่บ่คิดว่าแมวโพง
อุ้ย
เอาให้นี่ก็คือตาแก่นี่
มึงเด้ แว่นก็คุณเป็นตาลูบี
ทางนะก็ไปพัทยามาเลย
โอ้ ไปขี่จะบ่ได้จะพัทยา
ว้าว เป็นมาทันเคย
โอ้ย
จะบ่เคยไป
โอ้ พัทยาน้อยเข้าไป
ไปนั่งอยู่จนเมาดิ
เข้ามาบ่กินค่ะ บ่าวสุกก็หาย
เนาะ เพิ่น
เพิ่นซื้อของมาฝาก
ซื้อของมาฝากเนาะ
หมู่เสียใจ
โอ้ย บ่กินก็บ่กิน อยู่ตรงเนี้ย มีทอคิมกระเทียมอยู่ว่าเนี่ย ซื้อมาให้ 250
อันเขียนเมนูแล้วเขาคิดเงิน 250 บาท บ่าวสุกหน้าลาพ่อวอ
บ่
เออ พอเห็นถุงผัก โอ้ ไคแน่ว่าซั่น ผักหลาย
สุดท้ายไปกินแต่ของฟรีเด้ จ่ายก็เลยว่าเนี่ย
ก็เลยแบบตื่นเต้นเนี่ยนะ
แรงอยู่นะ มันจ่ายหลายอยู่ได้มื้อนี้
เจ้าแฮงบ่จ่ายค่าน้ำค่าไฟซอยพี่อัน เจ้าพี่ทำงานได้เจ้า
เฮ้ย จัดการมัน นายซอยกันเด้
บอกคำซีไม่รู้จัก
ยังไม่กลับอีกเหรอ จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เพื่อน
ไปนะ ไปเก็บเครื่องเก็บของไปเมื่อนะหมื่น เมื่อมื้อนี้เลย
แม่น
จะเป็นบอกคักนะจ๊ะ
จ่ายจะได้เขาบ่ทันได้มาเก็บค่าไฟค่า
เนาะ บิลฮอดแต่ว่าทันได้ออกซ้ำ
ให้ฮอดก็ตี้จะมาเอา มันบ่ได้ยาก
ไม่ใช่หรอก
เฮ็ดจะได้เงินเบิดเลยดิ สิเมือเอามื้ออื่นนี่แหละ
แซ่บบ่น้ำจิ้ม
นี้หลายโจทย์เนี่ย
จมไปสิเมือเถิงบ่เมือจังเทื่อ
500 500 500 ค่ารถกะ 1,500
ว่าสิบ่ได้ค่าลูกชิ้นคนละ 500 พี่บ้า
บ่ ค่ารถเมือ
โอ้ฮะ เจ้าเมือผู้เดียวพี่ต่อ
รับฮอดที่เด้ คันเจ้าไปอันคืนนั้นเจ้าก็เสีย 200 ข่อยมารับฮอดที่ส่งฮอดห้อง
เฮาสองคนแย่แล้ว
เอา ข่อยเอานำ
พี่น้องเบิ่งหน้าพี่ต่อเด้อ
ข่อยเอานำเจ้าสองคน 500 ก็ได้
เออ
เอาสุก 500
เมือมื่นบ่
บ่หนา
โอ้ 46
เอาเจ้าน้ำมันเจ้าได้หลายพันหนึ่ง
โอ้ย 1,000 ไปกลับนี่มันกะเบิดละเด้
เบิดได้บ่สุก นายว่ามาเสียดกันนะ
เอาเรียนกลัวเออซื้อแล้ว เอาคนกินแขกมา
เนี่ย
มันสิแขนได้มันกินอยู่นั่น
ไอ้ซีบอก
พ่ออะไรกูก็กินเด้อจ้ะ
ไอ้ซีบอก
อย่านะสุก อย่าสุกเลย
เออเออ
อย่า
โอ้สุกนี่เนาะ
พวกมีใจเนี่ยนะ
อย่า
พ่อแล้วกูแควะดี
อย่าเศร้าอย่า อย่าเศร้า
โอ้สุกขอบใจเด้อ เกิดยังบ่ได้
มากินน้ำแหน่
บ่อันจะกินน้ำด้วยนั่นน่ะ
เอาไปนี่
ๆยอด
ไม่ละ10 บาท
กินเลยคือเราเสียงสูงแท้
ของบ่าวสุก
เออ
ไม่ละ10 บาท
เอาได้10 บาทว่างเลย
เก้าบาทเลย
กินกิน
กินเลยจ้ะ
พักว่าแม่นไห้ว่าปานปลูกเอง
มันเล็กกว่า
พวก ครับพี่น้องผมกะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นล่อคำซีกันมา
เศร้าเศร้าเศร้า
พวกไม่มีสัจจะพี่ต่อจะเอาอะไรมากมายกับคนพวกนี้
อืม
เขาเห็นแต่หน้าปกเนาะ
บางทีบูเบิร์ต
ครับพี่น้องครับผมกะ ที่เทน้ำข้าวปุ้นให้หมูกินละครับมื้ออื่น ผมกะว่ากำลังสิต้มไก่ครับ
จะรอเรียก FC ค่อยวะ
บ่าวคำศรีกะว่าบ่มานะครับ ไก่กับพุ่นแหละ สิทิมให้หมากิน
คือนะ
คืนมือ
คือเบิร์ดทุกคนเจ้าเนี่ย
ก็สิเอาไปแจกแค่นี้แหละครับพี่น้องก็คนไทยเนี่ยเขาก็มากินข้าวปุ้นคือกันละครับ
คือเบิร์ด คือเบิร์ดคือเบิร์ดทุกคนบ่คือใจจะขวาง
ตอนแรกก็คือบ่คือเป็นตัวเอง
สอนตะแกบก็คือตะแกบสอน
หวานนี่
เออกิน
โอ้กูนายอีหลีกูหัวขวนจนเมื่อย
โอ้สิเฮ็ดคอนเทนต์ตะแกรงอยู่ไทยจากมือบ่ทันเฮ็ดอยู่นั่นนี่
บื้อแกจังเฮ็ด
ไปที่ละ อยู่เจริญศีลพื้นที่จักอึดจักอยาก
โอ้
กว้าง
เอ้าคนหลายก็
เทศบาลเขาสิมาจับข่อยติ
ยัง พ่อเขามือเดียวหนึ่ง
มาจะใช้เอกก็สิว่า แต่งตะแกรงไปให้ไอ้จอนนี่บ่
เออเออเนาะเนาะ
ย่างนาบ้านนะ
ไปบ่
เราสิหลอกแค้นบ่ให้
อยู่หม่องเอ้ยหม่องไอ้แสงจันทร์นั่นบ่อัน
อ๋อเป็นยังเนาะ
บ่ได้เป็นหยังดอก
อืมเอาเห็ดเด่นดิเสีย200
เป็นร้อย หืม
250
บายดีเด้อพี่น้องเนาะต้อนรับพี่ตัวอีก
มารบกวนบ่าวอันอีกล่ะ
หืมมารบกวนเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟไม่รู้ช่วยบ่าวอันหรือเปล่าบ่าวต่อมานี่ไม่รู้ถือ
เออคุณจะอันนี้
ซื้ออะไรมากินบ้างหรือเปล่า
เจ้ามาบ่ได้ก็สาดแบตตลอด
เนาะ
มาละคนละ500ฮะ
อืม
บ่าวต่อมานอนตากแอร์ตลอดเลยอยู่บนโซฟาเนี้ยไม่รู้จักเกรงใจบ่าวอันเลย
ไม่เหมือนบ่าวคำศรีน้องหน่อยนะไม่ค่อยได้มา
คนบอกกับท้าแต่บอกโอ้ยว่าจะปวด ไม่รู้เรื่องกับเราเลย
มันสิ
คนที่ฮักแพงเข้ากับขอบใจหลายๆเนาะคนที่บ่เข้าใจเข้ากับ
หารู้ไหมว่าคำศรีเซานอนบ้านนี่
โอ้ขับเลย
อืมอืมอืม
มือ
บ่ลองมาก่อนนะ
ละ 500 คันมันเจ้าเศร้ามื้อนั้น
ม่วนบ่ไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี่
บ่ม่วนคนตีกัน
โอ้ มันแน่นอน
บ่ไปเด้อ
จักมันอิหยัง
สิพาเขาไปเบิ่งหมอลำ
ข้อยบ่ไปคือกันแล้ว ข้อยตีกันนี่
คันแม่นข้อยไปผู้เดียวบ่ ข้อยบ่ได้ห่วงหมู่บ่ ข้อยไปเต้นผู้เดียวอะนะ อีหลี แต่กี้ข้อยก็บ่มักดอก ฟังบ่ได้ ฟังแล้วมันปวดกกหู
ฟังแต่ลูกกรุงมาแต่ก่อน
บ่ แต่กี้แบบว่า
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่าง แม่นบ่
แอ๊บแบ๊วเด้ แบบว่า เออ มักหมอลำสิตายก็บ่กล้าว่าเด้ ทำเป็นมักสตริงจั่งซั้นนะ
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่น้ำแจ่วมัน อ้ายว่าน้ำแจ่วมันแซ่บนะ มันจ้ำแล้วมันติดนะ ว่าบ่
โอ้ย น้ำแจ่วจ้ำก็ติดเลยเนาะ
เอาโอเคเนาะ
ค่ะ
น้ำยังจ้ำบ่ติด มันติดอยู่แล้วเลย
แซ่บอีหลี บ่ไหวเลย
มากินมึง
มันหอมแบบมะขาม
กูตดไปหน่อย
มะขามเปียกว่ะ
หอมใช่ปะ
จะกิน
มักสุกตดมันว่ะ
อ่ะ จักกะป้อนใช้ตะหน้ากล้องข่อยนะ
แซ่บมันบ่
พอกิน
แซ่บแฮงเลยนะ เพราะว่าพอกินอะ
สิไม่ขายปากเซ่บ่วะ
ไอ้ก็มีแต่เฮ็ดธุรกิจ
บักพร้าวก็สิเอาขายเด้อ สิขายบักบุญบักพร้าวอยู่ปากเซ่ สิรับหิ้วหน่วยละ 10 บาท
เดือนนี้เท่าไหร่มันหลายบ่
เนาะ
โอ้ บ่ม่วนคนแม่งนะกระโดดดีวะ
สวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับ พี่น้อง กะมื้อนี้นะครับ เฮาสิเดินทางไปบึงกาฬครับพี่น้อง อุ้ย คืออันนี้นะ สิเดินทางไปบึงกาฬครับ กับบ่าวสุขสองคนนะครับ เมื่อคืนกะมาฮอดบ้านจักทุ่มวะ 5 ทุ่ม ออกจากพุ้น 4 ทุ่มครึ่งนะครับ มาฮอดบ้าน 5 ทุ่ม มาอาบน้ำนอน ผมก็มาปั่นผ้านะครับ เมื่อเช้านี้ว่าสิออกตั้งตี 5 นะครับ นี่ 7 โมงครึ่งละ ยังบ่ทันได้ออกอยู่ พอดีผมรีดเสื้อผ้านำนะครับ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกับคำศรีนะครับ ผมอยู่ถ่ายคลิปกับหมู่กะสิประมาณนี้นะครับพี่น้อง กะเว้านัวหัวม่วนกัน บ่มีหยังต้องแบบว่าซีเรียสนะครับ พวกผมแบบเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ที่กระแสดราม่ากันตอนนี้อิหยัง เวียงจันทน์แค่ปากซอย <laughs> ผมหัวขวนครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นอิหยังที่ อิหยังวะ ประมาณเนี้ยครับ มันเริ่มต้นมันก็น่าจะเกิดจากความบ่เข้าใจกันแหละครับพี่น้อง แบบนี้ก็ไปต่อความยาวสาวความยืดกัน มันก็บ่แม่นความครับพี่น้อง เนาะ เฮาเอาเวลามาทำมาหากินดีกว่าครับ มาเฮ็ดสิ่งที่มันบ่ให้กระทบกระทั่งกันดีกว่าครับ เฮ็ดให้มันมีความสุขเจ้าของนั่นล่ะครับพี่น้อง มันไปเฮ็ดแนวนั้นมันก็โซเชียลมันก็สิกลายเป็นบ่ผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่ว่าโซเชียลเล่นเพื่อการผ่อนคลาย หรือว่าเล่นเพื่อกิจกรรมต่างๆ เล่นเพื่อได้เงิน เล่นเพื่อนั้นเพื่อนี้นะครับ ผมว่าถ้าเล่นแนวนั้น ผมบ่เล่นดีกว่าครับ ผมบ่มักคน บ่มักเรื่องอิหยังที่มันเป็นทุกข์ใจนะครับ บ่มัก ขนาดคลิปคนเข้ามา ไอ้ที่ผมเฮ็ดคลิปเช่าโรงแรมน่ะ หลายมื้อเด้ครับ ผมทำใจบ่กล้าเข้าไปตอบครับ เพราะว่าบางคอมเมนต์ถ้อยคำมันก็รุนแรงนะครับ ผมก็เลือกที่ทำใจก่อนแล้วก็ค่อยๆ ไปตอบเอานะครับ เฮาก็บ่สามารถเดาจิตใจหรือว่าเดาอารมณ์คนที่มาพิมพ์ในหั้นได้นะครับ ว่าเขาพิมพ์ด้วยลักษณะใดนะครับ ก็นั่นแหละครับพี่น้อง ผมก็เลยแบบว่า ค่อยๆ ตอบ ค่อยๆ อันนี้นะครับ ผมก็ตอบเม้นเบิดแล้วครับ ตอนนี้ มัน 3-4 มื้อผมบ่ได้ตอบเม้นเนาะ ก็หลายมื้อเติบตั้งแต่วันเกิดมา ก็มันก็โดนนะครับ ผมก็เลยตอบเมื่อคืนเรียบร้อยแล้วครับ ครบทุกๆ คอมเมนต์แล้วนะครับพี่น้อง บางคอมเมนต์บ่ได้ตอบที่มันท็อกซิกอยู่ในคลิปที่ผมเว้าเรื่องโรงแรมนะ ผมก็จะบ่ตอบนะครับ มันเป็นอิหยังที่แบบว่ามันกระทบกระเทือน แบบว่าถ้าตอบเขาแล้วเขาสิสาวไปอีกนะครับ ความมันสิบ่จบง่ายนะครับ ผมก็เลือกที่จะบ่ตอบดีกว่านะครับ บางคำตอบ บางคอมเมนต์มันสามารถอธิบายได้ ผมก็อธิบายนะครับ บ่แม่นว่าเฮา บางคนก็ว่าผมแบบว่าเข้าข้างเขาจั่งซั้นจั่งซี้ ไผสิไปเข้าข้าง เป็นจั่งคนผิด ไผสิไปเข้าข้างเนาะพี่น้อง บ่ เฮาก็มีอิหยังก็ล่ะ มีจุดยืนเป็นของเจ้าของอยู่ หรือว่ามีความคิดเป็นของเจ้าของอยู่แล้วนะครับพี่น้อง มันบ่ได้เป็นแนวนั้นนะครับ ก็สิไป เอา เซาเว้าซะครับ เรื่องดราม่าดรามือ เช้าๆ สิขับรถจากอุบลบ้านผมเขื่องในฮอดบึงกาฬประมาณ 6 ชั่วโมง ใช้เวลาขับรถ 6 ชั่วโมง แล้วก็ประมาณเท่าใดวะ 400 500 กว่าโลครับ ประมาณนั้น ผมว่าสิเลือกใช้เส้นทาง หลักนะครับ ยโส ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขึ้นเนี่ยนะครับ ผมว่าจะบ่เข้าหนองคาย คือว่าแนวใดบุเนี่ย เดี๋ยวจั่งเบิ่งครับว่า GPS ผมสิจับไปไสเนี่ยนะครับ ระหว่างการเดินทางก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะเด้อครับพี่น้อง ไปเทื่อนี้ก็ไปธุระงานหมั้นน้องกาญนะครับ เพิ่นเชิญมาก็เลยได้ไปนะครับ น้องสิหมั้นกันกับแฟนชาวต่างชาติมั้งครับ พี่แอนนี่ เพิ่นก็ชวนบ่าวสุก บ่าวสุกก็ชวนผม น้องกาญก็มาชวนผมอีกนะครับ ก็เลยไปเป็นหมู่บ่าวสุกนะครับ เพิ่นก็อยากไปพ้อพี่แอนนี่ เพิ่นว่าคิดฮอดนะครับ เพิ่นคิดฮอดพี่แอนนี่ ตอนบ่าวสุกเพิ่นถ่ายคลิปกับอีพ่ออยู่หลังบ้าน ลิงนั้นบ่ฮู้ว่าสิมาอีกหรือบ่พี่น้อง บอกอีแม่เอากล้วยหนีอยู่ อีแม่เอากล้วยไปตั้งไว้หั่น ย้านมันมาอีกอยู่ครับพี่น้อง ปะ กะกลับลงมากะวันที่ 15 กะว่าสิกลับพร้อมคำศรีกับน้องน้อย บ่าวสุกกลับพร้อมกันนะครับ บ่าวคำศรีข้อยคิดค่าน้ำมันเด้อ เจ้ากับแฟนเจ้าสองคน อ่ะ ข้อยคิดสองคน 500 อ่ะ ปกติข้อยคิดคนละ 500 <laughs> โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ คนติดตามบ่หลายกะ แต่ว่ามี FC ที่ขอบคุณ FC ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับ FC ที่ให้ความแบบว่าเอ็นดูนะครับ ก็มีแต่แบบคอมเมนต์คน FC เก่าๆ นะครับ ที่เห็นก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่อยู่นำกันจนเฒ่าทุกมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ FC ใหม่ FC เก่าก็ฮักคือเก่าครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย